สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพ่อโดมจะมาสอนพับ Triple X Boomerang ฮ่าฮ่าแค่ชื่อก็หนาวครับ เพราะว่าเครื่องบินลำนี้นะครับ บินง่ายมากๆ แล้วก็ยังพับง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันครับ สำหรับเจ้า Triple X นะครับ เราก็ใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ ขนาด แปดสิบ กรัมนะครับ เราจะเริ่มนะครับ โดยการพับครึ่งในแนวนอนนะครับ เราก็ มาพับครึ่งในแนวนอน วิธีการที่พ่อดมนิยมใช้มากที่สุดนะครับ คือเราทำทีละมุมนะครับ เราจะเริ่มจากมุมซ้ายนะครับ เห็นไหมกระดาษใบบนกระดาษใบล่างนะครับ ทำให้มันเสมอกันนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ จนกระทั่ง เห็นไหมครับ มันเท่ากันแล้ว เราก็กดเข้ามานะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม เซนนะครับ เสร็จแล้วเรากลับไปทำอีกด้านหนึ่งครับ อันนี้เรามาทำด้านขวาบ้างนะครับ ชืบเอาละเท่ากันเรียบร้อยนะครับ ก็กดเข้ามา สองถึงสาม เซน จากนั้นนะครับ เราก็จะเอามือกดประมาณช่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยกดประมาณนี้นะ ค่อยๆวางมือลงอย่างช้าๆนะครับ ชืบค่อยๆวางกดลงไปให้แนบพื้นนะครับ ยังไม่ต้องรีดกระดาษ พอแนบติดพื้นแล้วนะครับเราเอานิ้วโป้งเรานะครับ นิ้วโป้งเรากดที่ตรงกลางนะครับ แล้วค่อยๆรูดนะครับ กระดาษจากกึ่งกลางออกด้านข้างครับ นี่ช้าๆไม่ต้องรีบครับ ก็จะได้รอยที่สวยงามนะครับ นี่ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาพับครึ่งอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นครึ่งในแนวตั้งนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะทำ ทีละมุมนะครับ อันนี้เราเริ่มจากมุมซ้ายก่อนนะครับ เราทำมุมซ้ายนะครับ ให้มันเท่ากัน จึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กด นะครับ ประมาณ สองถึงสาม เซนเช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วกลับมาทำด้านขวานะครับ เนี่ยครับ พ่อดมก็จะเอานิ้วโป้งนะครับ สอดไว้ด้านล่างนะครับ กดใบล่างไว้ก่อน แล้วใบบนใช้มือซ้ายนะครับ ค่อยๆขยับไปขยับมา จึ๊บเท่ากันแล้วนะครับเราก็กดเข้ามาประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ เสร็จแล้ววางมือลงอย่างช้าๆนะครับให้กระดาษแนบติดพื้นนะครับ พอแนบติดพื้นปุ๊บนะครับ นิ้วโป้งกดตรงกลางนะครับรูดออกด้านข้างนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็เปิดออกมานะครับ เราได้เส้นตรงกลางแล้วใช่ไหมครับเราก็จะทำการพับอีกรอบหนึ่งนะครับแต่รอบนี้นะครับก่อนที่เราจะพับนะครับเรายังไม่กดนะครับเราวางวัดไว้ก่อนนะครับแล้วเราดูนะครับขอบด้านข้างนะครับ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับอย่าให้กระดาษใบบนล้นออกจากใบล่างนะครับให้อยู่ในแนวเดียวกัน เซตให้ดีนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาดูปุ๊บทุกอย่างเรียบร้อยค่อยๆกดลงไป พอกดลงไปแนบเสร็จใช่ไหมครับเอานิ้วโป้งเหมือนเดิมนะครับกดที่ตรงกลางนะครับแล้วเราก็รูดออกด้านข้างอย่างช้าๆนะครับ ปุ๊บเราไม่รีบนะครับอันนี้เราก็จะได้รอยที่สวยงามนะครับ แล้วเราก็หมุนกระดาษมาด้านนี้ครับจะง่ายกว่า พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเส้นกึ่งกลางนะครับยาวตลอดแนวนะครับเราจะย้ำเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ พอย้ำได้แล้วนะครับเราก็รูดเก็บ นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราจะเอามุมนะครับทั้งสองด้านนะครับพับกลับลงมาที่บริเวณกึ่งกลางนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับแนะนำให้ทำทั้งคู่นะครับโดยเราจะเริ่มจากการงอกระดาษอย่างนี้นะครับค่อยๆม้วนเข้ามานะครับ จนถึงตรงกลางเห็นไหมครับกลางมันชี้ไปที่ตัว A เห็นไหม อย่างนี้นะครับม้วนเข้ามา พอมันมาชนกันจนแหลมอย่างนี้เลยนะครับให้เรามาเช็คจุดที่สองครับก็คือช่วงนี้ครับให้ใบซ้ายและใบขวาเนี่ยนะครับ มุมทั้งสองข้างเนี่ยเขาเสมอกัน ปึ๊บเห็นไหมครับ ลงแล้วนะครับ ข้างบนนะครับเราค่อยๆกดก่อน นะครับแล้วมาเช็คข้างล่างอีกทีหนึ่งเสมอกันนะครับทุกอย่างเท่ากันนะครับ เอานิ้วกดไว้ในลักษณะนี้นะครับ จึ๊บ แล้วเราลูดนะครับจากกึ่งกลางออกด้านข้างครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จับสลับข้างกันนะครับเราใช้มือ รูดนะครับจากกึ่งกลาง ออกด้านข้างเช่นเดิมนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราจะได้ สัดส่วนที่ซ้ายขวาเนี่ยมีความสมมาตรหรือมีความเท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะพับบริเวณช่วงกึ่งกลางนะครับยอดแหลมของเขาเนี่ยให้มาลงที่ มุมนี้นะครับโดยก่อนจะพับเนี่ยแนะนำให้เรางอกระดาษเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้รอยของ ที่เราพับเนี่ยสวยขึ้นนะครับเรางอเสร็จ เราก็กดมานะครับเห็นไหมให้อยู่ที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ วางนิ้วไว้ก่อนนะครับ ตรงแล้วนะครับไล่กดขึ้นไปตรงนี้ก่อน กดปุ๊บนะครับจากนั้นก็ค่อยรูดกระดาษออกด้านข้างนะครับ นี่ออกด้าน ซ้ายแล้วนะครับแล้วก็กดเหมือนเดิมแล้วก็รูด ออกด้านขวาสลับมือกัน บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรูดกระดาษแล้วเกิดเป็นรอยพับใหญ่ๆตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะใช้พวกไม้ไอติมหรือไม้บรรทัดก็ได้นะครับค่อยๆ นี่ครับเปิด ให้ บริเวณช่วงมุมเนี่ยเขาคมนะครับ ในกรณีนะครับถ้ากระดาษมันยับนะครับ เอาละครับใกล้แล้วจริงๆลำนี้มันง่ายมากเลยนะครับแต่พ่อดมพยายามเน้นให้สัดส่วนเนี่ยถูกต้องนะครับแล้วก็สวยงาม ต่อมาครับเราก็จะมาหัน กันที่ด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการนะครับ พับขึ้นไป ชึบนะครับในขั้นตอนนี้นะครับให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ ให้มุมนะครับฝั่งนี้และมุมฝั่งนี้เนี่ยของกระดาษใบบนและใบล่างเนี่ยเท่ากัน ส่วนใหญ่ถ้าเราพับมาดีนะครับมันก็จะเท่ากันเหมือนอย่างที่พ่อดมพับเห็นไหมครับมันก็จะกริบอย่างนี้เลย พอได้แล้วนะครับเราเอามือทับไปเลยนะครับกดไปเลย แล้วเราค่อยๆไล่มาทำที่หัวนะครับ เรียบร้อย นะครับ จากนั้นนะครับแนะนำให้เราสลับมาทำด้านนี้จะง่ายกว่านะครับ อันนี้อย่าเพิ่งพับนะครับดูก่อน เราจะเริ่มนะครับโดยการนะครับงอนะครับเห็นไหมครับสันตรงนี้มันหนามากเลยใช่ไหมครับเราจะงอเขาก่อนนะครับพองอก็เสร็จนะครับเราจะเอามุมนี้นะครับนี่ มุมนี้นะครับมาชนสันนะครับสันบริเวณนี้ แล้วเราเอามุมนี้นะครับขอบมุมนี้นะมาชนสันบริเวณนี้ นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เรางอนะครับงอก่อน งอเสร็จนะครับนี่ พ่อดมจะค่อยๆประคองครับจะม้วนนะครับจะไม่กด เราค่อยๆม้วนกระดาษลง นี่นะครับเห็นไหมให้มุมนี้นะครับอยู่ที่บริเวณสันอันนี้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับเห็นไหม ขอบเส้นเส้นขอบปีกนะครับให้มาอยู่ที่มุมนี้นะครับเราขยับนิดนึง ชึบ เราขยับได้เรายังไม่ยังไม่กดนะครับบริเวณนี้เรายังไม่กดนะครับแค่ขยับให้ได้ก่อนเข้าที่แล้วนะครับกลับมาเช็คข้างหน้าอีกรอบหนึ่ง เท่ากันไหมอันนี้ไม่เท่านะครับเลื่อนขึ้นนิดนึง โอเค เท่ากันเรียบร้อยหน้าหลังหน้าหลังเรียบร้อยนะครับเราก็กดนะครับ กดลงไป ทีนี้นะครับบริเวณช่วงนี้หนานะครับเราก็เอานิ้วโป้งเราเนี่ยนะครับกดกดกดแรงๆเลยนะครับกดไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเราก็ กดไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วนะครับเราทำด้านนี้เสร็จนะครับเราก็จะ นี่นะครับมาทำอีกด้านหนึ่งโอเค ด้านนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะม้วนกระดาษก่อนนะครับ ม้วนที่หัวก่อนแต่รอบนี้นะครับให้เราดูอย่างนี้นะครับ รอบนี้ให้เราดูนะครับบริเวณมุมนี้นะครับและมุมนี้ของใบบนใบล่างนะครับให้เสมอกัน เพราะว่าปีกมันจะออกมาแล้วมีขนาดเท่ากันนะครับอันนี้เสมอกันแล้วนะครับ เราก็กดจากบริเวณบางก่อน นะครับเสร็จแล้วเรามือทับไว้นะครับ แล้วเราค่อยไปกดนะครับไล่กดบริเวณช่วงหนานะครับอันนี้สลับกัน อพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปทำช่วงปลายปีกด้านหลังเขานะครับเราเปิดมาก่อนนะครับ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับทีนี้ เราจะพับเห็นไหมครับเห็นเส้นนี้ไหมเราจะพับ ปลายปีกด้านหลังนะครับตบเข้ามาอ่าเขาเรียกตบเข้ามาอย่างนี้นะครับค่อยๆตบเข้ามา ปึ๊บ อ่าโอเคฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับพับกลับไป แล้วก็กลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคได้ทั้งสองข้างก็ปรับกลับไปก่อน เอาละครับกลับมาขั้นต่อไปครับจะเป็นการรีดกระดาษนะครับ เราก็ใช้ที่รีดกระดาษนะครับใครอยากได้ที่รีดกระดาษนะครับก็ให้ไปดูคลิปพับเครื่องบินเก่าๆของพ่อโดมนะครับมีบอกไว้เอาละ เราจะเริ่มนะครับทำจากช่วงหัวนะครับ หนาจริง หนาจริงอะไรจริงนะครับอันนี้ยากนิดนึงนะครับแข็งมาก โอเคแล้วก็ไล่ออกนะครับ เวลาไล่นะครับอย่าพรึดทีเดียวเลยนะครับค่อยๆทำนะครับเป็นสเต็ปนี้นะครับเห็นไหม ค่อยๆไล่ไปนะครับไม่ต้องรีบ แล้วก็มาทำฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ใช้วิธีดึงกลับมา ชึบกลับด้านครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆไล่จากช่วงหัวไปช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่วงนะครับอย่าลากยาว เอาละครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเรารีดกระดาษออกมานะครับมี <laughs> เห็นไหม โอ้โหมันสวยงามมันคมมากเลยนะครับเนี่ยสุดๆเลย ขั้นต่อไปนะครับเห็นรอยที่เราพับรอยนี้นะครับเรากลับด้านเขาขึ้นมานะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ ชึบแล้วปรับกลับไปเล็กน้อยนะครับนี่ประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ เรามาทำที่ด้านหัวนะครับนี่นี่ เราเปิดเขาออกมาวิธีการที่จับนะครับจับช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ เนี่ยครับจับช่วงนี้นะ นี่จับตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เราจะต้องเช็คมุมให้เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คองศาเนี่ยเวลาปาปุ๊บปาออกไปเนี่ยเครื่องบินมันก็จะเห็นไหมครับมันจะกว้างขึ้นถ้าเราจับตรงนี้ เราจะไม่รู้องศานะครับให้เรากลับมาจับช่วงประมาณช่วงนี้นะครับช่วงกลางๆ เวลาปาไปจะประมาณนี้นะครับแล้วปีกนะครับดูลักษณะปีกนะครับ มันจะเป็นตัว Y เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการเซตที่ถูกต้องนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะโค้งประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นวิธีการเล่นนะครับ คล้ายๆกับเครื่องบิน บูมเมอแรงโดยทั่วไปนะครับ ก็คือ เวลาปาเนี่ยให้เราเอียงนะครับ การที่จะบินกลับมานะครับ มีอยู่สองแบบของลำนี้นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ ถ้าเราปาไปนะครับ ปาไปด้านนี้นะครับ ปาไปปุ๊บนะครับ เครื่องบินนะครับ วนกลับมาเร็วนะครับ ให้เราทำให้ขนานพื้นมากขึ้น อันนี้จะวนกลับมาช้าลง แต่ถ้ากลับว่า เอ้ย ถ้าหากว่ามันไปปุ๊บ แล้วมันไม่ยอมวนกลับมาเลยนะครับ ให้เราตั้งขึ้น แล้วปาไปตรงๆนะครับ อันนี้จะกลับมาเร็วก็คือได้มุมแคบขึ้นนะครับ วิธีที่สองของ Triple X นะครับ ที่จะทำให้กลับมาเร็วก็คือตรงนี้ครับ ด้านหลัง ยิ่งเราปรับนะครับ ให้เขาชันเท่าไหร่เนี่ย อย่างปรับชันขนาดนี้นะครับ ปานะครับ หนึ่งช่วงแขนกลับมาเลยครับ อันนี้ใกล้ไปนะครับ เราก็เอาลงมาหน่อย ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นนิดเดียวเอง เนี่ยครับ ประมาณ นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็เอียงอย่างนี้ อ่ะลองไปเล่นกันดูนะครับ Triple X นะครับ เครื่องบินดีๆ ที่ เพื่อนต้องบอกต่อนะครับ
เดี๋ยวๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าชอบพับกระดาษนะครับหรือชอบเล่นของเล่นแบบพ่อโดมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด subscribe ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆจากพ่อโดม KIDcanCRAFT นะครับและพ่อโดมยังมี Facebook นะครับ KIDcanCRAFT ชื่อเดียวกันเลย เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนสัพเพเหระต่างๆ นานากัน อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ